ครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง YouTube ทรัพย์ศุภชัยรุ่งเรืองพืชผลนะครับ เอาเช่นเคย อันนี้น่าจะเป็น JO8 มาดูสิ่งใหม่ๆกันนะครับผู้ชมดูสิ่งอื่นท่านผู้ชมอาจจะเบื่อ นี่ดูเด็กก้าคันนี้ไม่ห้าวมาจากไหนเนี่ย คันนี้น่าจะสายควันจัดๆเลยนะ เดี๋ยวคันนี้ให้ไปข้างหลังเลยครับคันนี้แรง กระบะสามมิตร คุณจะเพื่อนอะไรนะท่านผู้ชม SSK คือใครก็ไม่รู้นะแต่เห็นติดหลายคันนะ ผมก็ไม่รู้ผมเข้าวงการครับ เพราะรถผมไม่มีสติกเกอร์ ไม่มีสติกเกอร์ใครทั้งนั้นว่ารถเรา วิ่งพืชไร่นะ แน่ๆหยอกหยอกครับ เราก็อยู่ได้กับดินกับฟ้าอากาศนี่แหละครับผม ดินฟ้าลมไฟ สายประหยัดครับตอนนี้ แม่ทรงนี้ไม่โคราชก็โซนภาคกลางนะ ที่จะทำท่อแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวเราไปถ่ายคันล่อเราอยู่ ท่อมันอยู่ฝั่งนี้นะท่านผู้ชม เสี้ยนคันเร่งยัง เสี้ยนคันเร่งยัง นี่ครับมาชมเด็กก้านะครับ หมอก๋วยเตี๋ยว เดวเดวเดว เฮ้ยหลบหน่อยรถกำลังถอย เฮ้ยหลบหน่อยรถกำลังถอย ขอ3 เกียร์ได้ไหมขอแรงๆเลยนะมีแรงๆเปล่าแถวเนี้ย น่าจะสายควันนะครับ แม่ดูครับ ให้ดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะว่าควันไหม นี่เป็นไงครับท่านผู้ชม รอจัดนะครับคันนี้ แม่มี6 ดาวเลยนะ ยศอะไรไม่รู้อะ แต่อดเย็ดแน่นอนนะครับ โอ้มีอยู่ดีแล้วนะท่านผู้ชม อยู่ดีคันนี้ถ้ามีสโลกลางนะโคตรแรงนะท่านผู้ชม ขวาได้ยังขวา ปูไปไหนปูถึงนู่นนะ ตรงนี้กำลังดีนะไม่น่าปูเลย อยากได้ลำโพงนะ เอ๊จะเป่ากองยังไงวะเนี่ย เฮ้ย ภาษีไม่ใหญ่นะท่านผู้ชม กรุงเทพมหานครไม่อยากได้ไฟอย่างเดียวแล้วไฟข้างหน้าเนี่ย นี่ไอ้ฝนโอ้ยหน้าลอยนะหน้าลอยนะท่านผู้ชม โอ้โห น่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  โอ้ย อ๋อ คันนี้เห็นจบๆนะวางเกตันครับผมจบแน่นอนแล้วดูช่วงล่างมันใหญ่ขนาดนี้นะผมยังชอบเลยนะช่วงล่างอยู่ดีแหมความใฝ่ฝัน โดนแน่ๆแหละผมดูแล้ว UD 8น็อตนะรู้จักไหม ที่ไม่เอา ZM เพราะอะไร ZM ยังมี3เกินนะมันยังพอกระเทินนะอันนี้เบรกก็ใหญ่นะใหญ่หมดแล้วครับ ข้างในใหญ่ไส้ในแบบครบจบที่เดียวนะท่านผู้ชม นี่ไปดูฝั่งนู้นนั้นแม่หนืดแน่นอนนะผู้ชมผมดูแล้ว แม่หมดเลยแบบนี้ ไปได้ไหมล่ะ โอ้หนืดจำหนับอย่างเงี้ย บาดเซียนเลยเนี่ย
แต่ดินอย่างนี้แป๊บเดียว
ครับ ถ้าได้แข็งๆเลยแหละ ครับไม่ต้องกลัวครับติดไม่ว่านะมีแมคโครแล้วอย่าไปกลัว เอ๊คุ้นๆนะรถคันนี้ ถ้ามาจากเมืองกาญ ใช่เลยนะ แม่ป๋าแกขับแรงจับเลยนะ โอ้แต่แข็งนะแข็งอยู่นะ โอ้แน่นนะแน่นแน่น ขออย่างเดียวอย่าไปตกหลุมรักก็พอตกหลุมรักนี่แม่ เจ็บทั้งใจเจ็บทั้งรถนะครับ ข้อดีของภาพถ่ายนะครับผม คนในรูป ไม่มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนแปลง ถึงแม้คนในรูปจะเปลี่ยนไปก็ตามนะครับ โอ้ย ไม่ต้องกลัวครับเรามีบริการโกเบอยู่ แข็งแข็งแข็ง นี่แน่นตับนะฝาบัง โอ้ย แรงอยู่แล้วนะเจ้า24แม่ แรงจัด หายากนะครับคนที่จะขับรถแบบนี้เนี่ย ปกตินะรุ่นพวกใบผมอะเลิกห้าวกันแล้วนะผมบอกเลย ต่อให้รถมันเครื่องเล็กเครื่องใหญ่หรือว่าอะไรนะเลิกห้าวกันหมดแล้วจะมีรุ่นนี้แหละครับโอ้โหถ้าเป็นเครื่องแรงแล้วเหยียบกระจายไปหมดเลยนะ เพราะรุ่นผมนี่แม่รู้แล้วแหละว่าการได้ซ่อมรถนะมันเหนื่อยมากนะครับ นี่ นั่น เขาไม่ยอมปลดเกียร์ฝากลงนะ แรงสุดๆในรุ่นนะ มีแมคโครอยู่อย่าไปยานอย่าไปยานเขาว่า อย่าวิ่งงานเงินสดนะไม่ต้องกลัวครับ นี่คลิปเรารันยาวอย่างเดียวเนี่ย